กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Phuwarin Kaeokamphol รหัส หนึ่งห้าสี่ ครั้งที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ข้าพเจ้านาย Phuwarin Kaeokamphol ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเณหิ ตะระมาโน ธานิ ปารมีหิ ทธิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสตถินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคคัง สักเคกาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละวิทะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณัง บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเม รัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเม รัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเม รัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนะ รัตนตยวหัง สัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยะยุตตะ คุณโยคะวะสัพพวัตตัง อัสสุมิ ตยัมหิปิ ตเทวะ ยะถาติทันเท เอกังวินา ตทิตะเล สมะสัมภะเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนะ จตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยัง อติทุสสัตถัง ทุทสัตถัง วิญญูหิ ปัน ปันทิชนะ ปันทิตะชะเนหิ วิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กะถัญจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทธุ วิจิตัง คุณะกะยะตายะ นาเมหิเยวะ ชะนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิ สุทธ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะ มะสะมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสะระณัง คะตานัง ปูชาระเหสุปะระมัง อภิปูชะเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสสยถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรณัง คะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนังสะระณังคะตัมหะ รัตตินะทิวังคะนะเนสุ นะมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาลิ จริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัตถะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปนิสยจยายะ อะยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโต สุปสาทกาโล นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกะโท สมังวะพุทโธ สุคะโตวิมุตโต มารัสสะ ปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชะนะตังวิเนยยัง พุทธังวะรันตังศิรสานะมามิ โลกัสสะนาถัญจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโช โยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยยานิโก ธัมมะทะระสะธารี สาตาวโห สันติกโรสุจินโน ธัมมังวะรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถัสสะ รัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยามะติ อัตถโขตาเทวตา เสยยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัญชิตังวา ปะหัง ปัสสาเรยะ ปัสสาริตังวา <coughs> พาหัง สมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ปวัณณสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตตะ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปฏิตาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เฉตวา คีลัง เฉตวา ปะลีฆัง อินทคีลัง โอหัจจมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณังคตาเส นะเต ขมิสสันติ อปายภูมิง ปะหะ ปะหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สานิปติตา โหนติ ภควันตัง ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุ สังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิ ไมหัง เอตาระหิ เยปิ เต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คีคัพพลัง ปหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลินา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธา วิปัสสันนมนาวิลา ภิญโญ ปัญจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเว ตะโต อามันตยิสัทธา สาวเกสัสสิระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอัตตปมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ, appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ, appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.